พระสนมเกาหยีเพคะ แล้วมานั่งทำหน้าเจิดเบิ่งพระสนมโกรธใครคะพระสนมกำลังโกรธใครอยู่ไหมคะ
นั่งสึกมึง ข้าไม่ได้โกรธ
ไม่ได้โกรธนะคะหน้าปกติเหรอคะเนี่ย
หน้าปกติของข้า
หน้าหักหรือเปล่าคะ
หน้าไม่ได้หักคิ้วข้าหัก
อ๋อ หม่อมฉันรู้ว่าพระสนมอาจจะต้องการของอร่อยในการเสวยนะเพคะ
ต้องโชว์ไหมปักตะกร้ายิ่งยัง
ไม่ต้องค่ะมีคลิปแล้วค่ะพระสนมพระสนมไม่ต้องรู้เยอะค่ะ
อ๋อมีคลิป หนึ่งคำถาม
ค่ะ
เอามากี่แพ็ค
แพ็คเดียวค่ะ
แพ็คเดียวก็ไม่ให้กินอีกเหมือนเดิม
แล้วก็เอามาขายทั้งกองเลยแพ็คนึงก็ให้พระสนมลองเสวยดูก่อนแล้วถ้าถูกพระทัยแล้วเดี๋ยวก็
อีกหนึ่งคำถามเจ้าเดิมไหมที่เคยทอดสมัยก่อนที่สั่งเป็นลังอ่ะ
เจ้าเดิมเจ้าเดิมค่ะ
เจ้าเดิมปะ ที่สั่งเป็นลังอะนะ
เจ้าเดิมค่ะเอาพระสนมลอง
พัดพนมเวยนะ
เอาพระสนมเวยอันนี้เวยได้จริงแหละ คราวที่เราไม่ได้เวยปลาเหรอไปคะ
เวยปลาไม่ได้เวย แต่ทุเรียนก่อนเคยสั่งนะ
ลองดูไปคะเอาไม่เหม็นอ่ะ
เหมือนทุเรียน
ก็มันคือทุเรียนไปคะ มันคือทุเรียนจากมณฑลจันทบุรีไปคะ เป็นยังไงครับเพคะพระสนม
กินแล้วรู้สึกว่ามีพลอย
ปล่อยเลยไหมคะ
พลอยเมืองจันทร์
อ่า
อย่าบอกนะใช้พลอยในการปลูก อร่อย
อร่อยไหมครับเอาแต่เบอร์เยอะๆไปครับ
มาตรฐานเดิม
อร่อยเหมือนเดิม
มาตรฐาน
การันตีให้หน่อยนะครับพระสนม บอกให้หน่อยพิมพ์ทอทหารหนึ่งนะคะทอทหารหนึ่ง
ตอนนี้ตะกร้าของหมดแล้วนะคะของหมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้วรอกินฤดูกาลหน้าปี69
นู่นค่ะกล้องอยู่นู่นนะครับพระสนม
ปี69นะคะปี 69รอไว้เลยนะคะปี69ตอนนี้คือล็อตสุดท้ายชิ้นสุดท้ายเหลือแต่ของแบบของโชว์อย่างเดียวพิมพ์อะไรนะ
เออ เออ ทอทหารหนึ่ง
พอทานหนึ่ง
นะคะ
สั่งวันนี้ได้ปีหน้า
ทอทหารหนึ่งค่ะ
ได้สั่งวันนี้ได้ไหมได้เลยปะ
ได้เลยส่งทันทีเลยค่ะของมีเอาอร่อยหรือเปล่าการันตีก่อนแม่
ของมี อร่อยนะ
เอออร่อยนะนี่คือ
เคย มันเหมือนเดิมที่เคยกิน
เห็นปะล่ะ
เพราะเมื่อก่อนเคยกินอยู่ก็อุ๊ยกี่ปีแล้วล่ะสมัยนั้นอะ2-3 ปีแล้วใช่ก็ไม่ได้กิน
นานแล้ว
สั่งไปก็ไม่ค่อยส่งงงมาก สั่งไม่ค่อยส่งงงมากอยากจะถามว่าคนที่สั่งไปใครได้รับบ้าง
ได้สิได้ค่ะ
ใครได้รับบ้าง
ได้ค่ะ
ได้รับกันใช่ไหม
ทอทหารหนึ่ง
ตอนทหารหนึ่ง
ค่ะไปคะ
อร่อยอ่ะ
พอแล้วไหมคะเดี๋ยวเหลืออันนี้ต้องให้อีกพระสนมอีก3ท่านค่ะเพราะว่าเอามาถุงเดียว
รอบที่แล้วปลาก็ไม่ได้กินบอกเดี๋ยวว่าปลากินเลยไหมไม่
ทอทหาร
แพ็คเดียวทั้งกอง
ทอทหาร
ทอทหารหนึ่งค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพระสนม
ขอบคุณ